สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับรอบวันทันคริปโตคนดีคนเดิมอีกเช่นเคย วันนี้วันพุธที่ สิบ กันยายน ตื่นเช้ามาไอเราก็เห็นนะครับ คนฮือฮากัน นึกว่าบิตคอยน์พุ่งแล้วที่ไหนได้ iPhone สิบเจ็ด เปิดตัวนี่เอง เห็นว่าแบบ Pro แล้วก็แบบ Pro Max เนี่ยมีสีส้ม Cosmic Orange แบบ Bitcoin ด้วยนะครับ ราคาเริ่มต้น สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท หรือประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองสี่ BTC สมัยก่อนเนี่ยตอน iPhone หก มานะครับใช้เกือบ สาม BTC ในการซื้อนะ ตอนนี้ iPhone สิบเจ็ด แค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เท่านั้น เห็นแบบนี้แล้วบอกได้เลยคำเดียวว่าแม่รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ กลับมาดูบิตคอยน์กันนะครับ เช้านี้ยังไม่ได้ไปไหนอยู่แถวเดิมนะ คืนนี้แหละคิดว่าน่าจะเริ่มขยับให้เราเห็นแล้วว่าตลาดจะไปต่อหรือพอแค่นี้ Ethereum แท่งเทียนก็เหลือแต่ไส้แล้วนะครับ ช่วงนี้เนี่ยตลาดก็กำลังสู้กันอยู่ Bitcoin อี ที เอฟ ตอนนี้ทุกเจ้าขายออกนะครับ เกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านก่อนตัวเลข พี พี ไอ จะออกคืนนี้ แต่ Ethereum เนี่ยไม่มีขายเลยนะครับ กองทุนยังนั่งทับมือไว้อยู่ น่าจะรอดูท่าทีหลังตัวเลขเฉลยออกมา Fear and Greed Index นะครับ สี่สิบเก้า ใกล้เคียงกับเมื่อวานนะ อย่างที่บอกไปตลาดรอค่ำคืนนี้หนึ่งทุ่มครึ่งเวลาไทย ตัวเลขดัชนีราคาผู้ผลิตจะออกมา และพรุ่งนี้จะตามมาด้วยตัวเลขเงินเฟ้อของอเมริกาเวลาเดียวกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเตือนกันอีกทีนะ สองตัวเลขนี้เนี่ยก็จะเป็นการกำหนดทิศทางของตลาดคร่าวๆต่อไปจากนี้จนถึง เอฟ โอ เอ็ม ซี ครั้งถัดไปตอน สิบเจ็ด กันยา ตอนนี้ทุกคนฟันธงไปแล้วนะครับว่าเฟดลดดอกแน่ๆ แต่จะลดมากลดน้อยแค่นั้นเอง ตัวเลขที่จะออกมาก็จะเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งนะครับที่ให้เฟดตัดสินใจนะครับว่าจะลดเยอะหรือลดน้อย เพื่อนๆมองว่าเฟดจะลดเท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับมาดูข่าวคริปโตวันนี้นะครับข่าวแรกตัวของเวียดนามเนี่ยไฟเขียวแล้วนะโครงการนำร่องเทรดคริปโตนาน ห้า ปี โดยจะกำหนดให้แพลตฟอร์มนะครับต้องเป็นบริษัทเวียดนามเท่านั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่การออกเหรียญการซื้อขายแล้วก็การจ่ายเงินเนี่ยต้องทำเป็นเงินดองเวียดนามทั้งหมด ซึ่งผู้ที่ยื่นขอ license เปิดได้เทรดนะครับต้องมีทุนขั้นต่ำ สิบ ล้านล้านดอง หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทนะครับและก็ต้องมีสัดส่วนเงินลงทุนจากสถาบันเนี่ยไม่น้อยกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แถมนะครับรัฐบาลยังจำกัดส่วนการถือหุ้นของต่างชาติในผู้ให้บริการซื้อขายคริปโตไม่เกิน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่ถือคริปโตอยู่แล้วในเวียดนามเนี่ยรวมถึงต่างชาตินะครับก็สามารถเปิดบัญชีบน Exchange ที่ได้รับอนุญาตได้ โดยโครงการนี้เนี่ยก็นับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับประเทศเวียดนามเลยนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีสีเทาทางกฎหมาย แต่ก็มีอัตราการใช้งานคริปโตที่สูงเช่นเดียวกัน ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่ารัฐบาลเปิดกว้างมากขึ้นแล้วนั่นเอง และเวียดนามก็ได้ติดอันดับต้นๆของโลกในดัชนีการยอมรับคริปโตด้วยนะครับ ซึ่งในประเทศเนี่ยมีประชาชนที่ถือคริปโตกว่า สิบเจ็ด ล้านคนนะ รวมมูลค่าตลาดกว่า หนึ่งแสนล้านดอลลาร์ นอกจากนี้เวียดนามยังได้ผ่านกฎหมายใหม่ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาด้วยนะครับ เพื่อรับรองสินทรัพย์ดิจิทัลให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมปี สองพันยี่สิบหก ยิ่งไปกว่านั้นตัวของธนาคารทหารในประเทศก็ได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับผู้ให้บริการ Upbit จากเกาหลีใต้ เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีและสนับสนุนการจัดตั้งศูนย์ซื้อขายคริปโตในประเทศอีกด้วย ก็เรียกได้ว่ารัฐบาลบ้านเขายอมเปิดใจแล้วนะครับ ใจอ่อนนะกับคริปโต ไม่แน่หลังจากนี้การทำโครงการไปสักพักเนี่ยอาจจะมีข่าวนะครับ การทำ Bitcoin Reserve ตามมาก็เป็นได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ในอนาคตจะเป็นยังไงต่อนะ เดี๋ยวมาดูไปด้วยกัน ต่อมามีข่าวว่า Nasdaq ได้เข้าลงทุน ห้าสิบ ล้านดอลลาร์ใน Exchange อย่าง Gemini ซึ่งก่อนหน้านี้ Gemini มีข่าวที่เตรียมจะ ไอ พี โอ เข้าตลาดหุ้นนะครับ ล่าสุดได้ปรับช่วงราคา ไอ พี โอ ต่อหุ้นเป็น ยี่สิบ สี่ถึงยี่สิบหก ดอลลาร์ เพื่อที่จะทำให้ราคาประเมินของบริษัทเนี่ยสูงสุดประมาณ สามพัน ล้านดอลลาร์นะ และคาดว่าจะเปิดให้เทรดภายในสัปดาห์นี้ โดยช่วงที่อยู่ในระหว่าง ไอ พี โอ นี้ล่าสุด Nasdaq ก็ได้เข้ามาลงทุนนะครับ ห้าสิบ ล้านดอลลาร์ผ่าน private placement หรือการซื้อหุ้นนอกตลาด และดีลนี้ยังทำให้ Nasdaq แล้วก็ Gemini เนี่ยเป็นพันธมิตรเชิงกลยุทธ์กันด้วยนะครับ เพื่อให้ลูกค้าของ Nasdaq เนี่ยสามารถใช้บริการ Custody แล้วก็ Staking ของ Gemini ได้ ส่วน Gemini เองเนี่ยก็สามารถใช้ระบบของ Nasdaq ได้เหมือนกัน ตอนนี้เนี่ย Gemini ถือว่าเป็น Exchange เจ้าที่ สาม นะครับที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นอเมริกาเรียกได้ว่าเพิ่มความโปร่งใสให้กับอุตสาหกรรมคริปโตไปด้วยนะครับ แล้วของบ้านเราเนี่ยก็จะมีกับเขาบ้างไหมนะ อันนี้เดี๋ยวต้องมาลุ้นไปด้วยกัน ถัดมาสั้นๆ มีข่าวว่ากลตอเมริกาเนี่ยได้ประกาศเลื่อน Dogecoin อี ที เอฟ ของ Bitwise แล้วก็ Hedera อี ที เอฟ ของ Grayscale นะครับออกไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน ทาง เอส อี ซี เนี่ยออกหนังสือเลื่อน deadline นะครับของ สอง กองทุนที่ว่ามานะออกไปเป็นวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ ซึ่งอย่างที่เคยบอกไปนะคิดว่าหน่วยงานเนี่ยคงรอกฎใหม่ที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ เพื่อให้อะไรๆนะครับชัดเจนขึ้น แล้วก็ค่อยอนุมัติไฟเขียวไปทีเดียว ตอนนี้นักวิเคราะห์ได้ list มาให้นะครับว่ามี อี ที เอฟ ที่เกี่ยวกับคริปโตตอนนี้เนี่ยอย่างน้อย เก้าสิบสอง รายการที่กำลังค้างเติ่งรอ เอส อี ซี ตัดสินใจอยู่ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะไปจบที่เดือน สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ โดยหลายคนเนี่ยมองว่าพอกันยาปุ๊บตุลา เอส อี ซี อนุมัติปั๊บพวก Altcoin อี ที เอฟ เนี่ยจังหวะนั้นแหละครับ Altcoin Season ของพวกเราจะกลับมาเฉิดฉายกันอีกครั้ง แถมนักวิเคราะห์ อี ที เอฟ ก็เคยหลุดปากพูดไว้ด้วยนะครับว่า Altcoin Season ตุลาเนี่ยมาแน่ ใครที่รออยู่ก็ทนหน่อยนะครับ หมดเดือนนี้ไปเนี่ยพวกเราอาจจะเป็นไทยกันแล้ว ก็จบกันไปแล้วนะครับกับข่าวที่นำมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ อยากจะเสริมอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทำได้ด้านล่างได้เลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมรัดเข็มขัดกันให้แน่นไว้ด้วยนะ จะได้รับมือกับสถานการณ์ของตลาดไม่ว่าจะขึ้นหรือลงและเช่นเคยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้รอบวันทันคริปโตไว้ด้วยจะได้ก้าวทันไปด้วยกันสำหรับวันนี้ตัวเลขอเมริกากำลังมา แต่ลาไปก่อน สวัสดีครับ